สบายดีป้าลุงไหม สบายดี มาหลินน้ำมานะ น้องเต็มพี่น้องเลย มาหลินน้ำน้องเต็มมาเนี่ย <laughs> บุญมีนอนอยู่ว่าบ่ดังบุญมีเพิ่นนาเป็นไข้บ่สบาย
เอฟ ซี ข่อยเลาว่าไสน้อนางเอกประจำช่องนี่อยากให้อันไปหาเพิ่นว่า <laughs>
เจ็บก็
สิกินส้มพี่น้องเอ้ย
ส่งมาท่านเลย
ส่งกระทาน มาลูกหลานมาลูก มาแล้วแม่แกก็มากินแล้วแม่มาเด้อ
กินนั่นแหละ โอ้พี่น้องบ่ฮู้ว่าประเทศไทยเพิ่นเอิ้นหมากหยังสาวเต็มอันนี้
ว่าจ้าแค่นี้ก็จะไม่เคยได้
นั่นแหละ บ่ได้ฮู้ได้นี่ก็ได้
ยังเอิ้น ยังเอิ้นบ่คือกันเนาะ
เออ
ไปประเทศไทย สองปีสามปีเห็นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหมากพี่ซัง
เจ้า เจ้าไปอยู่ไทยก็ได้กินอยู่บ่นะ
ได้กินชื่อมันเนี่ยหมากกับ
หางมาใหญ่กว่านี้เนาะ
นี่
หางบ่แซ่บแบบนี้ใด
หมากหยังก็
มันอยากเป็นพีใบพายเนาะอันนั้นน่ะเนาะ
ได้ยินคล้ายๆแว่วๆแว่วๆเด้อคันสิเว้าถูกหรือว่าผิดอันนี้ก็ได้คือว่าภาษาภาษาที่แหละ
อ๋อ
หมากกระทันหั่นนะ
เออ
อืม
แนวใดแหละอันนี้ก็ถ้าผู้ใดรู้ก็มิ่นมาบอกแหน่เด้อพี่น้องเนาะทางฝั่งไทย เอิ้นบ่คือกันนะ หมากกะทันในบ้านเราเอิ้น
หมากกระทัน
ไปให้มินไปถิ่มไกลแท้นะ
มาไหมลูกนี่ถิ่มในกระโตกนี่มะ
ถุงยาง
นี่ใส่ถุงยางก็ได้
วิ่งกินแล้วแหละนายหมากกะทันนี่ชื่อ
โอ้ยแค่นายหมากกระทันนั่นแหละเมื่อก่อน
เราพอแห้งแล้วสิหรอ
แค่นายหมากกระทันพักกันตบลางกันตะพึด
ว่าหยอกไปสิดอก เป็นได้ห้องน้ำห้องน้ำเข้าไปใช้บริการบ้างนะ
น้องเต็ม ทดสอบแล้วบ่
หากระชายเมื่อคืน คักอยู่
คักดีบ่
อุ่นอยู่แล้วยามหนาวอ่ะ เออ ว่า
ใช่ก็สะดวกสบายอยู่
มาเด้อมาเด้อกินส้มเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินส้ม
ได้ดังใจแล้วส่งมากินสุก
น้ำเป่งให้เรียบร้อย
เป็นไงแล้ว
แซ่บได้หมากกระทันต้นนี้นะ
เอาเยอะ
เอามาหลายมื้อแล้ว
หลายเลยก็ไม่มาแล้ว
หัวก๊อกน้อยๆเจ้าเป่งเพื่อมันสิเต็มมันบ่เหิงบ่
หล่นอยู่
หันนั่นน่ะหมุนออกแล้วหมุน หมุนออกบ่ต้องใช้หัวก๊อก มันเต็มนะฮะจังนะอัดไว้
อันนั้นโหมันน้อยเนาะ
นี่
ท่านเราต้องมันเป่งบัดซองกันพ่อพร้อมกันมันบ่สติ
อัดไว้
บ่แพ้บ่แพ้สายทางนั้นบ่เอ้าต้องเป่งบัดซอง
ปิดปิดอันหนึ่งเปิดอันหนึ่งนะ สมมติว่าเออเปิดพี่กะ
เปิดไปสอง
จะเปิดอันห้องอันว่า
เปิดไปสองบ่ได้บ่
สวมกะมันมันหอกคอยเลย
เออ
ถ้าเปิดเบอร์สองแต่ว่า
เออ เป่งว่าน้ำแล้วบ่แห้งปานใด
หนังบ่ค่อยแห้งเลยบ่ค่อยเปิดเห็น
พอดีแล้วซั่นกับน้ำ
พอดี
ไต มันตั้งแต่เฮ็ดมาได้
เนี่ยราชาในเฮือนเฮานี่บ่เนาะ
บ่ได้แห้งได้
เพื่อนเฮา
อืม
มันแห้ง
ทางเรือนจะเอหันแห้ง อันนี้เห็นพอได้ประเด็ดประเด็ดคือนะ
อืม เออ
ทีนี้ก็คือว่าแหละ
ของเจ้าหม้อแห้งปานใดค่ะ
มันถือบ่ถือสายบ่มีน้ำจ้ะ
บางทีก็ใจมันเนาะมันบ่มันมีปัญหาแล้วมันบ่อยากแห้งน่ะ
ดกอยู่เลยมากระทันนะมันยังบ่ทันจุกอยู่นะ
อืม
เอ้าเอ้าเอาไปถิ่มได้นะ
บุญมีน่ะเป็นไข้
ไม่ใช่
มันขายได้จังมื้อละ
แล้วก็สามอันนี้แล้วแต่ว่า
เออ
ได้สามมื้อแล้ว
เป็นโมกนำบ่
บ่ได้โม่บ่ได้เป็นอะไรขีดเจ็บท้องชื่อนะแล้วก็
เออ
ตอนคือว่าก็คือคือห้องคือคือก็เช็ดตัวครึ่งคืน
อืม
โอ้ลูกเพิ่นเป็นไข้พี่น้องเอ้ย
ไข่ฮ้อน ไข่ฮ้อนได้อยู่
น้องบุญมีจังว่าจังว่า
นี่เที่ยวกินแต่น้ำไหม
อืมหาฮ้อนในได้นะ
อืม จ้ากินจังไรกินกินอยู่คืน
อืมกินยาอยู่บ่
อืมกินยานอน
บ่แม่นติด
ไข่กรอบกับข้านข้าปากอยู่
บ่แม่น บ่แม่นติดไข้นำแม่จักแม่ก็คือเป็นหวัดแท้เนาะ
เป็นอยู่เด็กหน่อย
ฟัง อืม
เป็นได้ได้อันนั้นนะโตโต้นะมาแล้วไปแล้วบ่
มาแล้ว
ที่ว่า
อากาศอากาศเปลี่ยนนะ
โตโต้อันนั้นเศร้าเลยจะมาอันนี้มันมีต่อบ่จ้ะ
จังหวะจังหวะจังหวะสิเป็นอีกก็แล้ว
อากาศนั่นแล้ว
เอออากาศ
ช่วงอากาศเนาะ
ทั้งมื้อนั้นร้อนบ่ร้อนบัดมื้อนี้บัดหนาวติ
เออแล้วจังหวะอยู่
ระวังมินตาโตกินแต่ขนมนะ
อันนี้แห้งขนมตลอดนะ
จังหวะนี้ก็จักหลายอย่างหลายทั่วเลยเป็นไงกะ
โตโต้ก็ไปเรื่อยเนาะห้องหมอเนาะ
ไปเรื่อยอยู่
ไปหาแต่แพทย์แต่หมอเนาะ
อืมไปเรียนแพทย์ตลอด ภายในแต่พอเพิ่นเป็นนัก
กินชมเด้อบุญมีเอ้ย
เป็นพนักงานแล้วก็เพิ่นใช้บัตรเนาะ
อืม
อยู่เพิ่น
เราเป็น
สบายอยู่ได้
เราเป็นทหาร
พวกหมอร้อยเก้าเพิ่นใช้อันนั้นเพิ่นใช้บัตรอันนะเขาเจ้าก็มีนมมีหยังให้ได้นมซาให้ผู้บุญมาไปแล้วก็
ยังติดตามอยู่นะ
กินข้าวเที่ยงกับหยังสตินะ
บ่ได้กินครับ
ยังไม่กิน
ซื้อเผือมากบ่ได้กินแค่บ่มีบ่อยากซื้อมาซื่อๆ
เออ
อืม
เห็นแม่นุ่นกินตำมาแล้วตำข้าวปุ้นอยู่กิน
อืม
ไปซื้อเสร็จรอดมาเขาบ่ได้กินใช่
เป็นหวัดเป็นไอกินหยังบ่ค่อยนั่นดอก
กินหยังก็มันจางปากเนาะ
สิกินได้หลายแต่พวกส้มนี่แหละ
<laughs> เยอะมันจางเยอะ
ก็ก่อยเรียกเจียวหวานแล้วอืม
เป็นได้ต้นมักสลี
ยาปลูกทางปลูก
อย่าปลูกเลยอ่าในอะไรเนี่ยจ้ะ
โอ้ยปลูกจะสามให้เลยอันพ่อไม่ได้ออกเลยขุดเบิ่งหันเน่าว่าจะเสียดายนั่นชื่อนะ
เออ
มันคือดีเบิดคุณ
ยันมักสลีไม่เบิดคุณได้นะ
เออ ยันแม่นอยู่ ไปปลูกปลูกบางเตงก็แบบ
อืม
ทั่วใช่เลย
เฮาปลูกปลูกหมูสองสามคุมไม่หลดทดลองหลดเป็นแต่เครือซื่อๆบ่เป็นท่านอันนั้น
เป็นยังท่านได้ออกมาบ่
บ่เป็นดอกเบิ่ง
เป็นพ่อปัญหาก็ปิดปากขุม
เอองามเลยล่ะ
เออต้องอ่านหน้าแบบ
มันจะมือไปเยี่ยมเราฮะ <laughs> เยี่ยมหมูละ
ถ้าซื้อบักโม่บัดมันนั่นมันละ ไปกินบักโม่เนาะมี
ไปเยี่ยมมึงนะต้นน้อยนี่เนาะบัดแล้วบัดเอ้าใหญ่ตอนไหนบ่ บ้านเฮาก็ช่วงฤดูแล้งแบบนี้ก็บ่ได้ก็มีเวียกปานใดพี่น้องเอ้ย แล้วข้าวแล้วก็สนุกเนาะสเต็ป <laughs> นอนกินข้าววันนี้
แม่เลยเลย
เดี๋ยวที่แต่บ่มีอาหารกินกับวันนี้นะพี่น้องเอ้ย ไปว่าสิมาชวนเจ้าไปอันนั่นนะสะเต็ม
ไม่ใช่
ว่างๆเสาร์อาทิตย์ว่าไป วันนั้น ไปไสวันน่ะ
ไปไหว้พระธาตุเถอะ
ไปไหว้พระธาตุ
ถามใช่ไหม
ไปบ่
ไม่ใช่ไกลอยู่บ่
มันอยู่ดีมีแห้งว้าวันเสาร์วันอาทิตย์
อยู่ทางไหนอ่ะ
พระธาตุโพน
ธาตุโพนเฮานี่แหละ
อ๋อเออขี่จะไปเลย
ไปบ่
ไปบ้าอย่างว่าเฮาไปบ่บ้าบ่
ไปไหว้นี่แหละเนาะ
ไปชื่อแน่ไปขอพรเชิญเข้าไป
ขอพรให้อยู่ดีมีแห้งเดี๋ยวดนๆนะ
เห็นนะไปธาตุโพน
ค่อยได้ไป
บ้าแก่ก็ได้
คิดอยากไปอยู่บ่ได้ไปแต่โดน
จ่าอยู่เลยจ้ะ
คันนั่นได้กันไปเนาะ คันว่าอยู่ดีมีแห้งหั้นนะว่าบ่ได้ได้ฮอดวันเสาร์วันอาทิตย์วะ
เออ
วัดยังก็สเต็มเจ้าไปว่าหั่นน่ะ
ไปหาโชค
อยู่ทางใดวัดมหา ทางหนองเห็นบ่
ลงเห็น
ทางลงหิน ไกลจุ๊บไหม
เข้าไปลืมเข้าไปลืมเดียเบิ่งหนึ่งเนาะ
ไกลเติบ มันแคมทางบ่
เอ้ย
บ่ได้ไกลปานใดแล้ว
เออแคมทาง
มีหนองเห็นบ่
เออเสร็จลงหินอ่ะถ้าลงหินคือหน่อยนึงเลย
อืม
ไปสอดแนมเขาไปเห็นแล้ว
อยู่ตรงใดเด้เนาะ
เราบ่ได้สังเกตนะไป
เฮาไปมื้อนั้นจนฮอดชายแดนเวียดนาม
อยู่ขวาขวามือ
<laughs> กายเบิด
เออขึ้นไปเสร็จนั่นบอก
อืมแม่น
เออ
ขวามือ ทางนี้
เออ
ดังได้เพิ่นวัดเพิ่นน่ะเนาะ วัดป่ามหาโชควัดป่าบ่เป็นป่าบ่
เออเป็นป่า
มันบ่ได้ไกลปานใดกับทางใหญ่เนาะ
มีต้นไม้เออ เออไม่ไป
มินแก้ลิ้นบ่ลูก เราเต็มห้าได้
บ่ได้อยากนอน
นี่ฉันบ่เป็นไข่ก็ไม่นอนเลยเป็นไข่
บ่สบาย ลมพัด
กินบ่แช่เอากล้องใช่ <laughs> บุญมีได้หยังเนาะกินนี่เอิ้นป้าลุงเด้อบุญมี
เออแม่เลย มากินตำกับปุ่นนั่นกันได้
เนาะ เนาะลูกสาวกินข้าวพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่สบายลูกสาวเต็ม
อะไร
กินตำข้าวปุ้น
อันนี้บ่ยาเพิ่นน่ะ พี่น้องยา เบิดเงินหลายเติบได้นี่บ่แม่นของถูกๆได้ยาก็ได้
ขวดที่สองนะ
มัน แม่นยาดีไข้
สามสิบปลายเลย
แพงคุมื้อนี่
บ่อีหยังก็แพงเบิดได้เดี๋ยวนี้นะ
เออแม่
ยาซาร่ายาอันนี้นะมันเป็นขวดเศร้ากว่าพันพุ่นบ่
สามสิบเลย
ฮะถ้าบ้านเฮาเนี่ยมันแพงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ทุกอย่างราคาโอ้ยบ่อยากสิเอ่ย
เออดอกมาถึงแม่
บนมีมื้อนี้นะ อากาศเปลี่ยนแปลงในบ้านเฮาก็ได้
จะมาห่อนจะแบบลมใช่ เอาเนี่ย
หน้าตาซีดเซียวเลยน้องบุญมี
เพิ่นออกนมใหม่แน่
อันนี้
เมนอนนี่เราใช้ลูกชิ้นกับปลาหมึกไหลายนี่เผลอก็ได้
จึงมากินติ
<laughs>
แพ้อันนี้ลูกมัน
ได้แบบได้ เพิ่นมีคนงามคือกันกับมินตานี่แหละ
เป็นเป็นแบบนี้จังน้อยแม่โตให้น้ำได้ <laughs> ยั่วแนวใดก็บ่ได้
เห็นไผก็
ให้น้ำลูกแท้ๆแล้วแหละ
ตัวเองก็เก้า บัดบัดเอากระคักนี่บัดเข้าไข่กระคักก็ยิ่งไห้ได้
บ่ไหวแล้ว
เมื่อย
เอายังไงก็บ่ถึกใจนี่
โอ้ยเพิ่นว่าอะไร เพิ่นตับเหี่ยว่ามันนี่เนี่ยดื้อ
เกิดวันหยังก็บุญมีนี่
บุญมีนะมันเศร้า
วันเสาร์ เสาร์วันเสาร์
เอากินน้ำมา กิน กินจ้า
วันนี้มาเบิ่งน้องเต็มเลี้ยงลูกพี่น้องเลย <laughs> เพิ่นเด้
เรียกพี่จ้าเรียก
บุญมีเช้าไว้ๆเด้ออย่าไปเที่ยวเด้อ
ไม่ได้ไปเที่ยวเนาะ
ไม่ได้ไปเที่ยวได้
ดูผ่าเอ
งานบุญบรรทัดอีกห้างก็ใกล้สิฮอดแล้วได้นี่
เอาโอ้เสียแต่มีเงินเนาะ
แม่นแล้ว ย่านบ่ลูก
เอออยากโก
นั่นแหละเด็กน้อยเด็กน้อยเกิด บ่ทันสมัย
เด็กน้อยสมัยนี้บ่จักกบบ่จักเขียดแล้ว
เมื่อป้าก็เด้อบุญมีเด้อเช้าไวๆเป็นไข้เป็นหนาวนะจังซี่แหละเลี้ยงลูกคนเดียวพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยผู้เป็นไข้ลูกสาวเต็ม นอนอีกเลย โอ้กินยาบ่
กินเรื่องกินยาเบิ่งเบิ่งถึง
เอาบ่บุญมีเงินนี่บุญมีชื่อยาต้องเป็นชื่อนมได้ <laughs> โอ้ยบ่มีบุญมีบ่ม่วนแล้วบัดนี้แต่กายังก็จกๆเย็กๆใช่ บุญมีนี่ รับอีกเลยเมื่อกี้นี่มื่นตาอยู่ มินให้บุญมีเนี่ยนะ
เงินเห็นเลยไหม
เด้น่ะจึงอยู่
เบิดที่ ที่กูได้สีชายมัน
อาเต็มไว้ซื้อยา กินยามิดยังบ่ได้บ่
ยัง
อ่าจ้ะ
แต่ขนาดยาน้ำกากินก็ยังห่างออก
อืม
ขาของผมมันจักหน่อย
ไหนลูกไหนอ้าบุญมีบ่สบายเนาะ อืมเพิ่นนอนสะอาด
ได้ห้องน้ำแล้วห้องน้ำนี่เป็นไข้
อืม
เพิ่นนอนสะอาดน้องบุญมีเพิ่นบ่สบาย
บ่ยัง
โอ้ยสงสัยสิได้ซักตูดแล้วบุญมีนี่ซักตูดจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บแล้ว
อย่ากินขนมหลายเด้อมินเอ้ย
อย่ากินนมลายเด้อบัดนี้เด้อ
บุญมีกินขนมหลายเด้อ
อ๋อเห็นบ่เวแต่หานเอ้ยนุ่นแบบนี้แหล้วเจ้า
โอ้ยนี่เลยเนาะ
นอนสะละแงงเซ้ยบัดนี้
มาลิ้นนำได้บุญมีเอ้ย
บุญมีคนงาม
<laughs> บ่มีอารมณ์นะนะ
ปู่ขาจะมาหลินน้ำแล้วนี่หินตาเลยเด้ มากะเดียวเห็นบุญมีบุญมีกะซี่ขึ้นมาเฮือนนะ
อืม
เป็นได้คิงแหบ
เอออยู่หน่อยหนึ่ง
คิงฮ้อน
นั่น
ปวดเมื่อย
นั่นนั่นกิ้งไปแล้ว
ตามร่างกายกินซาร่าได้ไปสิ
กิ้งไปแล้วกิ้งไปแล้ว
อืม
<laughs> บุญมีเอ้ย
ยังผันอยู่อะเนาะ ยังผันอยู่ อ้าจ้ะ บุญมี
ปาน ปานนั้นสิไปเที่ยวบุญมีนี่แหล้วแหละ
อยู่เรือก็ยังไข่ดิ
อืม แต่ว่าว่าสิพาไปไหว้ธาตุโพนอยู่ว่ะ
ว่าจะชวนเพิ่นไปเที่ยวพี่น้องเลย ว่างๆวันเสาร์วันอาทิตย์ก่อนว่าคันว่า อยู่ดีมีแฮงพาบุญมีไปเที่ยวก่อน ปีนี้ได้ไปจักเทื่ออะไรสเต็ม
ยังไม่ได้ไปเถื่อปี
พระธาตุโพนน่ะนะ
ยังไม่ได้ไปเถื่อคิดจ่ายอยู่กูบาทไม่ได้ไปยักบาท
มันบ่มีเวลาเนาะ
ยากเวลาอยู่ได้
ยากลูกมาลุงตุงต้วยก็แม่น
ยากลูกนี่แหละสำคัญ
ได้แต่ว่าหนึ่งว่าอยากดูในก็ไม่
สำคัญสุดๆนี่ยากลูกเลยเนาะ
สิไปทางใดก็ทรมานลำบาก <laughs>
เพิ่นฟังอยู่ได้ เป็นได้บุญมีหมดแดงครบบ่ลูก หมดแดงครบบ่
คืนนี้ก็กระตัวห่อนก็เตี้ยวจะนั่งมาตื่นมาเลยกินยา
นอนอยู่พี่แล้วเนาะสเต็มเนาะ
เจ้าหลายจังหูเมื่อบ่
หูเมื่ออะไรเนี่ยหูเมื่ออะไร
<laughs> หูเมื่อแล้วก็บายเนาะตั้งใจเบิ่ง
เออหูเมื่อแล้วก็ไป นอนพอดีไปดับตื่นเลย ดับไปหน่อยนึง
อันนี้ก็จอบเด้แต่เก่า
เฮาเฮาก็ระวังแล้วเนาะเฮาจอบเด้
อืม
เป็นจังไดบ่ได้ออกไปเล่นน้ำประตูบ่อยู่หน้าพุ่น
ไม่ได้ไปเหมือน มื้ออื่นชาวบ้านก็สิพานั่นก็สิไป มันสวยขี้ข้านซักเสื้อผ้าอย่างเลย
เราก็อยู่หน้าคนเดียวจะม้อยได้เราก็เนาะ
อืมสบายเลย
แล้วเข้าแล้วบ่ได้ไป
ยังดีทอบ่ได้อันนั้นหั้นแหละเนาะมีข้าวมีน้ำหั้นแหละ
อ่า
อืม
เฮ็ดเวียกไปธรรมดาเข้าสวนเข้าไร่
อืม
มักสลีมักแตงแล้วก็คือสิงามแล้วบัดนี้
นะสัตว์
เออเดี๋ยวมากินไหม
เลี้ยงลูกคนเดียวแบบนั้นแหละสเต็มเลยจ้ะ
กินข้าวลงมาไหม มาไป เจ็บท้องบ่กินยาเลย
ให้เพิ่นนอนหั้นแหละ
เออกินข้าว